ยกเลยครับยกเลยครับ ก่อนเดิน
ไป
เรียกออกข้างนี้นะ ยืนให้หน้า ประมาณนี้ครับ
หนู
เจ้าบ่าวเดินห่างประมาณ2 เมตรนะเราถ่ายภาพจะได้ไม่บังนะครับ
เสร็จแล้ว ค่อยๆเดินแล้วก็เดินโฮอีกที
เดินช้าๆนะครับเดิน
เดินช้าๆนะ
กล้วยไอ้โหเป็นระยะนะครับโหดังซองหนักโหน้อยซองไม่มีไม่โหเลยไม่ได้ซองนะครับ
ช้าๆครับพี่ หนูเดินลูกเด
โหเลยคริับ
น เอาโห รับผิดชอบโห
เดินช้าๆเจ้าบ่าวเดินช้าๆ
เอา
สาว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 
สวัสดีสวัสดีสวัสดี ไหวไหม สวัสดี หลงทางเลยฮะ
มากมายนะครับ
เอาวันนี้ก็
ไม่ทราบว่าทางนี้ยินดีรับไหม
ยินดีมากเลยวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะ จะเอาทองมาเกยเอาลูกเขยมาฝาก ทางนี้เห็นแล้วพิจารณาแล้วก็ถูกใจพระเจ้าบ่าวหล่อมาก นะครับก็เลยขอต้อนรับด้วย พานดอกไม้ธูปเทียนเพื่อจะได้เป็นสิริมงคลซึ่งกันและกันนะครับ หนู เชิญค่ะ
เดี๋ยวครับมีอั่งเปาตามธรรมเนียมแล้วก็มีซองให้สองซองนะครับ
คุณแม่ต้องซอง
เชิญกันก็ได้ มีกำลังใจเนาะเดินนำขบวนไปอีกทีนะครับ เชิญนำเลยครับ
หนูก็กางร่มให้คุณแม่เขาไปเลย
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
หนูก็กางร่ม
เดินด้านหลังนะคะ
เอาเข้ามาตรงนี้ถูกแล้ว
เอากล้วยโหหน่อยครับ
อ้าวโหกล้วยโหดังๆ โอ๊ยไม่ได้ยินเลยค่ะ อ้าวพี่ประตูอะไร
ประตูอะไรคะ
ตอบไม่ถูกได้ครึ่งซอง เอาประตู
ถ้าไม่ซองไม่หนักก็ไม่ปล่อยนะคะ
เอ้ย คนละสองซองเหรอ
หนูตัวใหญ่อะค่ะ
ซองหนักเหมือนเจ้าของใช่ไหม
ขอเจ้าบ่าวตรงนี้ นิดนึงได้ไหมคะ
อะไรครับ ให้เจ้าโกนเหรอเอามาเจ้าบ่าวมา ตะโกนว่ายังไง
3 ปีครับ รักแอนมากที่สุดเลยครับ รักแอนมากที่สุดเลยครับ รักแอนมากที่สุดเลยครับ
ประตูแห่งความรัก นี่เรียกว่าประตูแรกใช่ไหม ประตูแรกประตูวิวาห์ งั้นก็เปิดประตูนะขบวนขันหมากเขาจะผ่านแล้วนะ แล้วทำไมล่ะ
เพราะยังไม่ได้เห็นเจ้าบ่าวทำอะไรให้เพื่อแอนเลย
เจ้าบ่าวก็ขอผ่านแต่ไม่ทับหรอก จะเอาแบบรับน้องใหม่เลยแหละ เอาทำให้เขาได้ไหม ได้ไหม เอาพอแล้ว ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะถือว่าเก่งถือว่าเก่ง เอาให้ซอง อันนี้เอาไปคนละซองพอ
อันนี้เป็นการทดลองสมรรถนะใช่ไหมครับ
สมรรถนะ อันนี้ในว่าถือว่าทดลองสมรรถนะอ้าวขอเปิดประตูนะ
เดี๋ยวขออีก
เอาอีกใบแม่
เมื่อกี้เพื่อนหนูได้สองแล้วนะ ยอมไม่ได้นะ ยอมไม่ได้จริงๆหนูชอบสีแดงสีชมพูหนูไม่ชอบเลย
สีชมพูคนละหนึ่งซอง ถูกแพงต้องแดงไว้ก่อนใช่ไหม
สีแดงมันเป็นสีมงคลนะคะ
ใจนะ ดีมากดีมาก
คุณแม่หาไม่เจอแล้วอ่ะคุณแม่ได้ไงสีแดงผ่านไปทำไมคะ
เดี๋ยวถ้าหนูควักนานๆจะเจอซองเอกสาร จะเจอการ์ดแต่งงาน อย่างเงียบอย่างเงียบ ตีกระชั้นเข้ามาตีกระชั้นเข้ามา นี่ประตูอะไรครับ
ประตู
อ๋อเหมือนความรัก แล้วมันเป็นความหมายว่ายังไง
ประตูนี้หนูให้ผ่านไปง่ายๆเลย
เป็นประตูพิเศษ ขอซองหนักๆใส่หินหน่อย เอาคุณแม่ใจดีไม่ต้องห่วงนะ โชคดีมาเป็นสีสดใส ในวันดี เอาเรียกกั้นใหม่หรือเปล่าเนี่ย ให้กำลังใจใช่ไหมมาเป็นกำแพงนี่ประตูอะไรจ๊ะ นี่วันนี้คุณแม่มาไกลนะ พวกหนูต้องเขาเรียกว่าต้องกันแบบชนิดที่ว่าปอกปลอก เหรอ
มาจากจันทบุรี
เถียงไม่ถูกเลย อ้าวคุณแม่ใจดีคุณแม่ให้อยู่แล้วเห็นหน้าเจ้าบ่าวยังสดชื่น ขอเท่าไหร่ก็ให้ คุณพ่อก็ใจดีไหมมาด้วยกัน อาสาธุเอาเปิดประตู
ยัง
โอ้ ยังไม่พอ
ถ่ายเข้าไปหน่อย
เอ๊ะฮะ ไม่ได้เดี๋ยวขาไม่ดีเดี๋ยววันนี้ต้องทำงานหนัก
ได้
เอาแบบ เดี๋ยววันนี้ต้องทำพิธีอีกหลายขั้นตอน
รักไม่สุดเลยครับ รักเท่าฟ้าเลย รักเท่าฟ้า
เอาเปิด
ไม่ได้ยินซองเลยค่ะอีกซองหนึ่งอะไรนะ
เอาพอแล้วเจ็บคอแล้วจะบอก
ถ้าเจ็บคอก็ขออีกซอง
คุณแม่ใจดี
แม่ใจดีไหมคะ
เดี๋ยวพอประตูหลังก็เหลือแต่ซองเปล่านะ คุณแม่เตรียมมาน้อยลูก ยังเหลืออีก15ประตู
ATM ค่ะ
นี้ก็ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะจะเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วนี่ประตูอะไรครับ
ประตูเงินค่ะ
เหรอ
พูดถึงเงินก็ต้องมีเงินถึงด้วย
แม่คุณแม่ใจดีมา
คุณแม่ควักเลยคุณแม่ควักเลยนะคะ
คุณแม่บอกจะเป็นลม
เอาประตูนี้นะคะจะยากนิดนึงไหนๆจะมาเป็นเขยทหารแล้วนะคะขอสักท่าหนึ่งก๊อฟ พุ่งหลังหนึ่งครั้งปฏิบัติ
โอ้โห ลูกหลานทหารต้องอย่างนี้ลูก
นิดนึงให้มันเป็นความวิธีนิดนึง
นี่
ครั้งเดียวพอ
นายขันหมากนายขุนขันหมากก็เป็นทหาร
เรียนรอ
พุ่งหลังแล้วนะ
ย่อ
เจ้าบ่าวเหลือก๊อกสุดท้ายแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว ไม่ได้เดี๋ยวเคล็ด
ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เก็บแรงไว้วันนี้
เพราะวันนี้ต้องใช้แรง ในการจัดงานอีกเยอะ
เอาเป็นว่าให้พูดเล็กๆน้อยๆละกันนะบอกว่า
ผมมา
วันนี้เนี่ย รักแอนยังไง ต่อไปรักไปตลอดนี่เอาดัง
เจ้าบ่าวบอกให้แต่งบ้างเลย
ก็ รักแอนครับก็คือ รัก เสมอเทียบเท่าไม่เวลาคือยังไงนะ ใช่พกความรักมาเต็มร้อยคือ ไม่ว่าจะ แอนใจยังไงผมก็รักแอนเสมอ
ตบมือนะครับตบมือหน่อย ถึงใจเอาเปิดประตู ขอบคุณขอบคุณ
เอาแค่ไหนเลย
นึกว่าฟังแล้วซึ้ง ครับ เหลือทองแท้ไหม ถือว่าเป็นทองพิเศษใช่ไหม ถือเป็นประตูมงคลนะมงคลพิเศษ คุณแม่ เราปฏิเสธไม่ได้จ่ายเลย โอ้นี่อ้าวหมดแล้วสาธุต่อไปนี่ถือว่ารู้กันนะซองเปล่า อโมทนาเอาสาธุเปิดเลยนะครับ โชคดี โอ้โห อันนี้นี่ คุณแม่จับดูก่อน โอ้เป็นมงคลเป็นมงคล
จริงว่าจะ ทำแล้วนะคะว่าจะให้เขายังเห็นหน้าคุณแม่กับเห็นหน้าเจ้าบ่าวแล้ว
ใช่
จับทอง
ใจอ่อนนะคะ
นี่เขาเรียกว่าประตูมหามงคล
ใช่
สามซอง
สามซองเหลือซองเปล่าแล้ว
ต่อไป
รับบัตรเครดิต
นะก็ถือว่าเป็นสุขนิมิตเป็นลาภเป็นบารมีนะ ได้มาอวยพรเนื่องในวันแต่งงานวันนี้ก็
อันนี้ว่าไงวะ
ประตูสุดท้ายแล้วยัง
ประตูสุดท้ายแล้วค่ะประตู
ประตูสุดท้ายประตูเพชรหรือเปล่า
ตัวแทนแม่
ประตูเพชร
ตัวแทนแม่ตัวแทนแม่ค่ะ
โอ้ย
สุดท้ายแล้วนะคะ
โอ้ยจะต้องใส่ซองนะ
ก็จะแสดงท่าอะไรให้แบบว่าโชว์ให้น้าตุ่มเห็นว่า
โอ้ย หมดแล้ว
รักนะ โชว์ท่าเต้นหรืออะไรก็ได้
เต้นได้ไม่เป็นไรถ้าเต้นโอเคเท้าไฟอยู่แล้ว อันนี้เนี่ยนี่เพลงเนี่ยเพลงในห้องนี่ไง
โอ้
กำลังพอดีเลย
เพลงนี้เลยเหรอคะ
เพลงเนี้ยฮิตเลยอ่ะหนึ่งสองสามเอ้านี่
เพลงมันไม่เข้า
อันนั้นเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไม่ประทับใจไม่ประทับใจเหรอ
ไม่ย้าย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ย้าย
บอกไม่ผ่าน
เอาตามสีนวลสีนวลชวนชื่น
ตบตบตบสอบตบ
นี่ สีนวลชวนชื่นนี่
ยัง
ยังไม่ชวนเหรอ
ยังไม่ชวนยังไม่ชวน
อยู่ไม่งอ
ไม่งอนี่มองได้หางตายต่างหาก
เดี๋ยวก่อน คนถูส้มโอบ่นแล้วเนี่ย
อ่ะก๊อฟสุดท้ายละสุดท้ายก็ให้คำสัญญากับน้าตุ่ม ตัวแทนของแม่นะคะอ่ะบอกสัญญา
ครับ ก็ผมจะรักแอน ชั่วชีวิตแล้วก็
ไม่มี
ทำให้แอนคือ
บอกบทนะคะ
ผมเท่าแก่ไง
ผมจะรักแอนคือ ไม่ว่าแอนจะ ผมจะไม่นอกใจแอนคือไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันผมก็จะคอยอยู่ข้างแอนตลอดเสมอผมสัญญาว่าผมจะไม่ทิ้งแอนไปไหนครับ
เนี่ยใจอ่อนเว้ยเนี่ยแม่ใจอ่อน
ตบมือให้เจ้าบ่าวหน่อยค่ะ
ประทับใจไม่รับซองครับประตูนี้
โอ้
เอ๊ะตะกี้เรากินกาแฟด้วยกันนะ
รับบัตรเครดิตด้วยค่ะรับบัตรเครดิตค่ะ
คุณแม่เอา มีรูดตรงนี้เลย
มีรูดตรงนี้เลยเครื่องรูดมาเลย
รับไปก่อนนะถ้าไม่มีเดี๋ยวเอาเช็ค
อีกสักหน่อยอีกสักหน่อยประตูสุดท้ายแล้วเอาไปนี่ หมดจริงๆแล้วเนี่ย
เอาดีเลยเอาละสาธุเอาสาธุ
หมดแล้ว
หมดแล้ว คราวนี้เหลือแต่ซองแต่งงานแล้ว หมดแล้วครับ
ค่ะโอเคค่ะ
อ้าวสาธุ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ
กล้วยอ้อยโฮเลยครับ
เชิญค่ะคุณแม่ ตรงไปเลยค่ะ ตรงไปเลยลูก
การพวกนี้อยู่บนโต๊ะทั้งหมดเลยนะครับเงินทองแหวนนี่อยู่บนโต๊ะนะครับ วางบนโต๊ะนะครับวางบนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวขันหมากเสร็จเดินวนมานี่ครับ
มารับอีก เจอลูก
ดอกไม้มานี่เลยครับ ยืนคู่เลยครับ
อันนี้ยืนตรงนี้ยืนบันทึกภาพกับลูกมาใกล้ๆ ขณะนี้ขบวนขันหมากก็เดินทางเข้ามาถึง ยังประรำพิธีแล้วเพราะฉะนั้นในโอกาสต่อจากนี้ไปก็ขอเรียนเชิญญาติทั้งสองฝ่ายนะครับคือญาติฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วก็ญาติฝ่ายเจ้าสาวนั่งที่โต๊ะเลยครับน้องเอาไม้ คุณพ่อ เอาคุณพ่อนำไปเลย นั่งตั้งบนโต๊ะเลยครับเครื่อง ขันมงคลทั้งหลายนะครับที่เอามาแล้ว ให้วางไว้ที่โต๊ะเลย นะครับวางทุกพานเลยเงินทองแหวนนะครับสร้อย นะครับส่วนเครื่องมงคลทั้งหลายนะครับก็ขอให้วางเหมือนตะกี้นี้นะครับเข้าแถวเรียงกันวางบนชุดที่ เตรียมไว้ครับ ครับก็ถือว่า เป็นโอกาสดีนะครับและเป็นโอกาสอันเป็นมงคลนะครับวันนี้ เป็นวันฤกษ์งามยามดีนะครับที่ เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะได้ประกอบพิธีมงคลสมรสนะครับซึ่งขณะนี้ นะครับ ทางคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับก็ได้นำสินสอดทองมั่นตามประเพณี นะครับนำมาไว้ที่ เตียงตั่งประรำพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วในลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญทั้งสองฝ่ายนั่งที่โต๊ะเลยครับ แล้วคุณแม่นั่ง คุณพ่อนั่งที่ คุณพ่อนั่ง เชิญครับเอาคุณสุเชิญครับ อ้าวต้นกล้วยต้นอ้อยยังไม่ได้ถ่ายใช่ไหมกับหาบใช่ไหม อ๋อ ทางฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วอันนี้ทางฝ่ายเจ้าบ่าวต้องไปถ่าย
ฝ่ายเจ้าสาว
ทางฝ่ายเจ้าสาวต้องไปถ่ายฮะทางฝ่ายเจ้าสาวต้องไปถ่ายแล้ว
ไปรดน้ำต้นกล้วยต้นอ้อยฮะ
คุณพ่อ รดน้ำหน่อย ส่งทายาทไปติดต่อ เดี๋ยวให้เถ้าแก่เอาเช็คไปให้ถ่ายยัง
เมื่อกี้ถ่ายแล้วค่ะ
อ๋อถ่ายแล้วใช่ไหม
เบิ้ลค่ะ
อ๋อต้องเบิ้ลเหรอ
หนักค่ะ
ต้องติดต่อคุณแม่จริงๆแล้วขอให้คุณแม่มาถ่ายใช่ไหม
ค่ะ
คุณแม่ขอเชิญคุณแม่อีกครั้งครับคุณแม่เชิญเลย ตะกี้ถ่ายไปแล้วหนึ่งชุดแล้ว
คุณแม่มา
ต้องวางใส่บาตรนะ
ถูกค่ะถูกต้องค่ะ
คุณแม่คะ หนัก
หนักค่ะเข้าไม่ได้ค่ะ
จะเป็นลมแล้ว
ไปหมดแล้วต้องเบิ้ลค่ะต้องเบิ้ล
เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวเพิ่ม
ต้องเบิ้ล
มีเขาเอาไปแล้วหมดแล้ว
แม่ขบวนนี้เนี่ยต้องหนักๆหน่อย เพราะระดับคุณหญิงเลยนะที่หา
จะเป็นลมค่ะจะเป็นลม
จะเป็นลมแล้ว อ้าวเจ้าบ่าว ฝ่ายต้นกล้วยต้นอ้อยเมื่อรับแล้วก็เอาไปปลูกนะครับรดน้ำให้ด้วย
หนูวางได้แล้ว
หนูวางเลยห้ามถือห้ามถือเดี๋ยวหนูจะต้องจ่ายเงินให้ฝ่ายเจ้าสาวนะ อย่าถือนานประเพณีเขาห้ามถือนาน
ต้องเอาซองมาแลกถึงจะวางลูก ต้องเบิ้ลค่ะต้องเบิ้ลต้องเบิ้ลเมื่อกี้เราเข้ามาเรายังโดนเบิ้ล ตอนนี้เราก็ต้องเบิ้ล
เห็นไหมเห็นไหม ให้คุณ ให้ประธานหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งซอง อย่าให้คู่ไม่ได้
แม่ได้เลยไหม
อ้าวมอบเลยครับขึ้นบ่าเลยให้คุณแม่
ซองเอกอะค่ะเอาร่ม แม่หนักนะคะ
คุณแม่ก็ขาเข้าไปเลยครับขาเข้าไปเลย โชคดี ระวังระวังอย่าพึ่ง แม่หันหน้ามาลงไปข้างนอก
น้ำปลูกอ้อยอยู่ไหน
น้ำปลูกอ้อยมาให้ซองไปยัง อ้าว
น้ำปลูกอ้อย
น้าสุให้ยัง
ยัง
เดี๋ยวคุณแม่ให้ใหม่
ถ้าไม่ให้ถ้าไม่มีซองหรืออะไรมาแลกไม่ต้องวางนะลูกเขาต้องมารับจากเราเขาต้องมาแลกกับเรา เอามาแลกหมูแลกแมวค่ะนะ
ให้รวมกันเลย
ต้องแลก ยื่นมือยื่นแมวเลย เขาต้องรับจากเราไปแล้วเขาจะไปวาง
อันนี้จากเถ้าแก่ใหญ่ เอาไปแบ่งกันนะเป็นค่าน้ำรถ
จะไม่พอค่ะไม่พอค่ะแค่นี้
อันนั้นนะเป็นมงคลลูกไปแบ่ง อ้าวขอให้เจริญ
มีคนมารับด้วยค่ะ
อ้าวอ้าว
มีคนมารับกล้วยอ้อยไปด้วย
อ้าวมาอาจารย์รับเองอ้าวขอให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกคนอ้าวหนูปลูกให้ด้วย เอามารับแล้วนะปลูกให้ด้วย อ้าวขอให้มีความสุขเหมือนกับเราทั้งหลายทั้งปวงนะ อ้าวว่าตั้งไว้นี่ครับ
เขาต้องมีอะไรไม่งั้นเดี๋ยวลง